สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆ แต่ว่าบ่เช้าแล้ววะ เอ้า อิหยังล่ะ กบ ปลาดุกหลาย กบก็เลยอยู่บ่ได้ กระโดดลงน้ำแล้วอยู่ไม่ได้ บ่อนี้กบบ่หลายนะคะ เอามาปล่อยกันหลาย 4 กิโล แต่ว่าอัตราการรอดไม่มี น่าจะปลาเยอะไปหน่อย ปลา 2,000 ปลาดุก 2,000 นะคะ เมื่อวานฝนตกหนักนะ น้ำก็เลยปริ่มท่อค่ะทุกคน ปลาก็เลยมาวนมาเวียน ตอนนี้เห็นกบอีกหน่อยหนึ่ง กบตัวนั้นน่ะ นางอยู่ไม่ได้เพราะว่าปลามันตอดนะ นั่นๆๆ กบ นั่นๆๆ ตัวหนึ่ง เหลือรอดมา เห็นบ่กี่ตัวเอง แต่ว่าใหญ่นะคะ ตัวใหญ่อยู่เนาะ ด้วยความสงสัย ข้อยสงสัยว่าฮังอะไร ฮังอีหยัง แม่อยู่พู้น เฮ็ดกิน ข้อยสงสัยว่าฮังอีหยัง พ่อ ฮังนกหรือเปล่า ฮังนกบ่พ่อ ฮะ บ่เห็นนกเลย บ่มีตัวมีตนน่ะ ฮังนกหรือฮังหนูอ่ะ ขอดูหน่อยนะ มันมีไข่หรือเปล่า บ่มีไข่ แต่ว่าบ่กล้าเฮ็ดให้มันดอก ย้านฮังมันเพนะ แล้วเวลาน้ำเข้าไปหาไข่หาอะไรมัน เฮาก็จะบาปต่อไปนะคะทุกคน บ่เบิ่ง บ่เบิ่งเนาะ เห็นแค่ข้างนอกก็พอแล้ว มะพร้าวกะทิ มะพร้าวบ้านเฮาหน่วยใหญ่เด้ หน่วยใหญ่ๆ เลย หน่วยใหญ่จริง หน่วยใหญ่จริง เป็นมะพร้าวอันโบราณบ้านเฮานะ หน่วยเรียวๆ บ่กลม แต่ว่าหน่วยใหญ่
นี่ มันสิพอบัก อันนี้ ฮะ หน่วยมันพอดีบุญนี่ แม่เพิ่นแฮ่งย้านบ่ได้ โอ้ย
อีกสอง
ผู้เครือน่ะแฮ่งสิเอาเฮาเด้อ
โอ้ย เครือน่ะก็อันนั้นแล้ว เครือทางนั้น
อันนี้มันตึงอีหลีอันนี้
สองสามหน่วย หมากม่วงกะ
เอิ้นกะนำกะบ่ทัน มื้อวานนี่ เอาฝุ่นมาถม
เอาออกเลยหน่อนี่ เอาออก
ออกปลูกเนาะ
เขาให้อยู่บ่กี่หน่อเองนะ หน่อเดียว
ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
หน่อเดียวกับลูกแม่เดียว
มันน้อยโพดนี่
นี่พอดีแล้วกอนี่
ต้นน่ะ ต้นน่ะพอดีปลูก หน่อนี่ นี่ นี่นางนี่
ฮะ
นี่ นี่ ตับออกกัน
เออ ตับออก
ปลูกไว้โลด ถี่ๆ ไว้ก็ได้ อันนี้ปัญหา
ลงฮอดไปปลูกฮอดใต้พู้นก็เป็นหยัง จักหน่อยหมากพร้าวมันก็ออกดาแล้วนี่ สิพอ 3 ปีเหรอ แต่ว่าหน้าแล้งนี่ก็ควรสิมีน้ำแบบอุดมสมบูรณ์จักหน่อย หน้าแล้งก็บ่อยากอุดมสมบูรณ์ปานใด ยางนาของเฮานะคะ จบอยู่ในระยะ 2 ปีแล้ว จะ 2 ปีแล้วเด้อ สองฝนแล้ว โอ้ ท่วมหัวข้อยแล้วแม่ โอเคเลยนะคะทุกคน อีกหน่อยก็จะเป็นป่า <laughs> เป็นป่าแล้วก็จะเป็นเห็ด ค่อยเอาอันนั้นมาปลูกนะคะ บ้านเมืองพี่น้องเอ้ย ค่อยเอาอันนั้นมาปลูก ค่อยหาก็มุด มุด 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 โอ้ ใหญ่ไวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ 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 จานเหลือง ทุกคน นี่ ทุกคน เอามาต้นนิดเดียวเองนะคะ ต้นละ 40 กว่าบาท ดูซิว่ามันจะเป็นจานเหลืองหรือเปล่า ดอกจานสีเหลืองทุกคน หานะ หานะ ไปหานะเนี่ย ได้มานะคะ หนึ่งต้น ปลูกไว้ ดูซิว่าแถวนี้มันมีแต่จานสีส้มเนาะ สีส้ม ดอกจานเขาเอิ้นว่าดอกอีหยังเนาะ บัดนี้เนาะ ข้อยก็ลืมชื่อไทย ภาษาไทย ทองกวาว เออ ทองกวาวทุกคน ตอนนั้นเป็นสีเหลือง อันนี้ยางนา สวยแล้ว แล้วก็เริ่มจะเป็นป่าแล้วนะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ